ถ้าโยมยังมีกิจการงานมากโยมจะทำยังไง พระศาสดาแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ สติอธิษฐานการงาน ให้ตั้งใจทำงาน นะเป็นอนุสติฐานที่6ที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ นะ เดินก็รู้นั่งก็รู้ยืนก็รู้นอนก็รู้ นะมีความรู้ตัวอยู่ทุกๆอิริยาบถ ทำการงานก็รู้สติอธิษฐานการงาน รู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบัน โยมขับรถก็รู้ว่าขับรถกวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้าน นะ ทำงานอะไรในปัจจุบันเอาจิตอยู่ตรงนั้น งานทางโลกโยมก็จะดีงานทางธรรมโยมก็จะได้ ถ้าจิตเคลื่อนออกจากงานในปัจจุบันปุ๊บโยมดึงกลับมาเลยกลับเข้ามาสู่งานในปัจจุบัน พระศาสดาบอกว่านี้เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะเหมือนกัน นะ สติทำแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติ โยมฝึกสติตัวเดียวก็ได้ นะ วิมุตติจะเกิดขึ้น นะ สติการระลึกได้ ระลึกได้กลับมาที่ไหนกลับมาที่กายของเรา ไม่ต้องเอาไปที่ไหน อย่าให้มันวิ่งไปที่อื่น ใจมันวิ่งไปที่อื่นปุ๊บดึงกลับมาที่นี่ นะ นั่นแค่อันนี้อันเดียวโยมสามารถทำให้การงานทางโลกโยมบริบูรณ์ได้ แล้วก็การงานทางธรรมก็บริบูรณ์ได้เหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่ง นะ คือเหตุปัจจัย ของความสำเร็จตามความปรารถนา เราปรารถนาอะไรแล้วจะสำเร็จต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไร นะ ทุกคนมีความปรารถนาในใจทั้งนั้น นะ พระราชาก็มีความปรารถนาในใจ นะ ชาวนาก็มีความปรารถนาในใจ พ่อค้าวานิชก็มีความปรารถนาแล้วอยากให้สมปรารถนา อะไรคือเหตุปัจจัยพระศาสดาบอกทำ5อย่าง นะหนึ่ง ศรัทธา นะศรัทธาในพระพุทธเจ้า ต้องเชื่อว่าข้อมูลจากพระเจ้าถูกต้องที่สุดนะโยมจะไม่ไปขวนขวายหาข้อมูลจากที่อื่น จะหาจากพุทธวจนะนะ อย่างที่สองให้เป็นผู้มีศีล นะ อย่างที่สามให้ฟังคำพุทธเจ้ามากๆนะ ค้นคว้ามากๆอ่านมากๆฟังมากๆอย่างที่สี่ให้มีจาคะ การเสียสละการแบ่งปัน อย่างที่ห้าให้มีปัญญา นะ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา จำสูตรนี้ไว้ นะพุทธเจ้าบอกว่าปรารถนาอะไรสำเร็จหมด นะ เราต้องลองทำดู เพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมเลยนะ โยมเชื่อหมอดูยังเชื่อได้เลยถ้าหมอดูบอกว่าอันเนี้ยทำอย่างเนี้ยโยมจะทำตามทันทีเลยนะ วันนี้ลองเชื่อนะ หมอดูท่านใหม่นะ ที่ประกาศตนว่าเป็นสัพพัญญู นะ แล้วท่านบอกว่าท่านไม่มีพลาดการพยากรณ์ของท่านเป็นหนึ่งไม่มีสอง นะ ปรารถนาอะไรได้หมดนะ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เนี่ยปรารถนาว่าโอ้หนอเมื่อเราตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิดนะ พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพระมหาศาลเถิด พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งข้าบดีมหาศาลเถิดนะ เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆนะ คำพูดจากปากพระศาสดาไม่มีพลาดนะ เป็นอากาลิโกตรงจริงตลอดกาลนะถูกต้องทุกคำพูดนะ พระมีคำสอนเองไม่ได้นะ พุทธเจ้าไม่อนุญาตนะ ดังนั้น คำสอนของพระทุกรูปต้องบอกว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พระจำมาถ่ายทอด นะ นั้นเพราะอะไรเพราะพุทธเจ้าบัญญัติว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ นะ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น นะ เจริญแน่นอน ถ้าไม่พูดอะไรเพิ่มหรือไม่ตัดทอนคำของศาสดา นะ นั่นนี่พระองค์ บัญญัติไปแล้วนะ นั้นพระ มีหน้าที่เป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต เวลาถูกถามว่าพวกท่านเป็นใคร โยมมาถามว่าอาตมาเป็นใคร ผู้เจ้าให้ตอบว่ายังไง เราเป็นสมณะสากยะปุตติยะ ปุตติยะก็คือบุตร บุตรของสมณะนักบวชในสากยะตระกูล นะ เราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากปากของตถาคต นะเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต ผู้เจ้าจะฝากคำพูดของท่านไว้กับใครอ่ะที่ศรัทธาท่านที่สุดก็คือภิกษุนี่แหละ จึงฝากคำสอนไว้กับภิกษุ นะ และตัวคำสอนเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนต่อไป พระองค์จึงบอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีดังนี้ อานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้น ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา คำสอนพระศาสดาอนุสาสนีปาฏิหาริย์ นะ คำพูดคำบอกที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ พุทธเจ้าบอกอย่างนี้ว่าการเข้าไปเห็น การเข้าไปฟัง นะสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิด การเข้าไปศรัทธา การเข้าไปศึกษาการเข้าไปบำรุง การเข้าไปตามระลึกถึงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิด นะการกระทำนั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน โอ้พระเจ้าตัดเลยนะ ดังนั้นเราก็มีคำพระศาสดาเพราะพระศาสดาหมดแล้วซึ่งกิเลสนะ ท่านก็ไม่ใช่ว่าจะเชียร์ลูกศิษย์ของท่านอย่างเดียวนะ ท่านแนะนำเราในทางที่ถูกต้อง แม้แต่ลูกศิษย์ของท่านที่ประพฤตินอกแนวพระองค์ก็บอกไม่ใช่นะ พระองค์ไม่ได้นับเป็นลูกศิษย์ของท่านลูกศิษย์ของท่านต้องเริ่มจากไหนศีลบริบูรณ์ อย่างนี้นะ มีศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาเหมือนกับที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ นะอย่างนี้
ก็ซึ่งผมก็เข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยเวลาได้ซองมาหรือว่าการที่จะมาบอกเรี่ยรายเนี่ยคงไม่ได้รู้ว่า วัดนั้นจะเอาไปถูกหรือไม่ถูกถูกไหมครับเพราะนั้นคือแต่ก่อนผมจะใส่ด้วยความเต็มใจใส่ด้วยเราอยากจะใส่แต่นี่หลังๆเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากใส่ไม่ค่อยอยากทำ
คือพิจารณาก่อนแล้วจึงทำพุทธเจ้าบอกให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ ทำอัญชลีกรรมแก่บุคคลผู้สมควรทำสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควร นะ บอกข้าพดีมีข้าวอยู่เนี่ยจะหว่านลงในนาดีนาปานกลางหรือนาเลว เขาก็จะหว่านลงในนาดี นะ ดังนั้นโยมจะหว่านลงในนาไหนโยมก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนการเลือกไม่ได้ผิดนะเป็นการใคร่ครวญพิจารณา แต่ใครทำทานนั้นพระองค์ก็บอกว่าอย่าไปห้ามเขา นะ พระองค์บอกว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อรากของปฏิคาหกคือผู้รับทาน ตนเองก็เป็นการขุดรากตัวเองด้วย นะ ดังนั้นใครให้ทานเราไม่ห้าม แต่เราบอกได้ว่าอานิสงส์มากน้อยนะ พระองค์บอกแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อลงในน้ำโสโครกด้วยหวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน ได้ แต่มนุษย์ผู้รับทานเนี่ยเธอเป็นทักขิเนยยะบุคคลไหม บางทีเนี่ยเราทำไปเนี่ยโอ้โหคนทุศีลทั้งนั้นเลยใช่ไหม พระศาสดาแต่ก่อนเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะรวยมากเรียกคนมาเป็นร้อยเป็นพันแจกถาดเงินถาดทองตลอดนะ พระองค์บอกว่าพระองค์นึกว่าได้มหาทานชั้นเลิศสู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวยังไม่ได้เลยเพราะไม่มีทักขิเนยยะบุคคลมาเป็นผู้รับทาน เห็นนะ ให้กับพระโสดาบัน100 องค์ก็สู้ให้กับพระสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ให้กับพระสกทาคามี100 องค์ก็สู้ให้กับพระอนาคามีองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระอนาคามี100 องค์ก็สู้ให้กับพระอรหันต์รูปเดียวไม่ได้ นี่คือลำดับขั้นของอานิสงส์ที่มากน้อยต่างกัน อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ตรัสไว้เริ่มต้นตั้งแต่เดรัจฉานโยมให้กับเดรัจฉานก็ได้ นะให้กับปุถุชนที่ทุศีลก็ได้อีกเหมือนกันสูงกว่าเดรัจฉานได้อานิสงส์มากกว่าให้กับปุถุชนผู้มีศีลให้กับปุถุชนผู้ปราศจากกามให้กับผู้เป็นอริยะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอานิสงส์จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่เป็นอย่างนี้ที่พระองค์เปรียบเทียบเอาไว้
ครับ พอดีผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อถือในเรื่องของหลักเหตุและผลนะค่อนข้างจะมากนะครับ ก็ศึกษาธรรมะมาระยะหนึ่งแล้วก็คิดว่าธรรมะเนี่ยดีทุกอย่างแล้วเชื่อถือทุกอย่าง แต่ว่ามีข้ออยู่ข้อหนึ่งที่ซึ่งมันเป็นข้อเล็กน้อยที่คิดว่าถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเราอาจจะบรรลุไปเลยก็ได้หรืออะไรก็ไม่แน่ใจผมขัดแย้งในเรื่องของความเชื่อที่ว่ามีเทวดานางฟ้าหรือมีเปรตภูตผีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ไม่ได้แล้วผมก็คิดว่าผมจะทำยังไงดีให้ผมเชื่อตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
ตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอก
อ๋อ
มีแค่นี้เองที่ผมรู้สึกว่าผมยังขัดข้องใจเรื่องนี้อยู่นะครับ
อ๋อ จริงๆเนี่ยพุทธเจ้าตอบเรื่องนี้ไว้หลายแง่มุมหลายนัยยะ กับบุคคลหลากหลายบุคคลนะบางบุคคลเนี่ยมาถามพุทธเจ้าถึงอดีตอนาคตพุทธเจ้าบอกเธอรู้มีญาณอย่างรู้อดีตไหมเขาบอกไม่มีไม่มีเราไม่พยากรณ์ให้ เพราะการพยากรณ์ของเรานั้นไม่ยังความพอใจให้กันและกันทั้งสองฝ่ายได้เหมือนกับอย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าโยมเจอพุทธเจ้าเที่ยวพยากรณ์ไปเลยโยมบอกอ่ะก็เชื่อไปฝ่ายเดียว ผมตรวจสอบไม่ได้ไม่เชื่อนะ
ครับ
นั้นคนแบบนี้มีนะ คามินิมาถามพุทธเจ้าไม่พยากรณ์บอกคามินิเรามาดับทุกข์กันในปัจจุบันดีกว่า นะอดีตยกไปก่อนอนาคตยังไม่ต้องพูดถึงปัจจุบันนี้มีความทุกข์ไหมมีแก้ยังไงนะ มีไหมที่คนในนครสาวัตถีแก่เจ็บตายแล้วเธอเสียใจโศกเศร้า มีไหมที่เขาแก่เจ็บตายแล้วเธอไม่โศกเศร้าเสียใจมีอะไรเป็นเหตุปัจจัยว่าคนเหมือนกัน ในเมืองเนี้ยตายแก่เจ็บแล้วเธอเสียใจอีกพวกไม่เสียใจ คามินิบอกว่าเพราะฉันทราคะของข้าพระองค์มีอยู่ในคนเหล่านั้นความพอใจความผูกพันเนี่ยมีอยู่ในคนเหล่านั้น เราอ่านหนังสือพิมพ์คนตายต้องเยอะ เฉยๆ ถ้าอ่านไปเอ้าชื่อนามสกุลเรารู้จัก ญาติเราเสียใจไหมเริ่มเสียใจ
ครับ
นะ อะไรเป็นเหตุ ความพอใจความผูกพัน พุทธเจ้าจึงบอกคามินิทุกใดๆในโลกนี้ทุกเหล่านั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะคือความพอใจเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง ทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคต ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ทุกขสัจอริยสัจสี่แก้ทุกข์ยังไง ดังนั้น อดีตอนาคตยังไม่ต้องพูดถ้าทุกข์ในปัจจุบันไม่มีพุทธเจ้าบอกอนาคตก็ไม่มีเหมือนกัน นะ นั่นนี่คือวิธีดับทุกข์ในอนาคต แต่การพิสูจน์เรื่องสวรรค์นรกนั้นพระองค์บอกสามารถตรวจได้ ถ้าเราเข้าสมาธิตั้งแต่ฌาน1 2 3 4จตุตฌานเป็นสมาธิที่เรียกว่าเป็นจิตอ่อนโยนควรแก่การงานสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกได้ แต่เรายังสร้างเหตุปัจจัยไม่พอ โยมนั่งอ่านหนังสือทฤษฎีของไอน์สไตน์โยมบอกว่าไม่เชื่อหรอกมันอะไรตัวเลขคูณกันไปคูณกันมาเยอะแยะนะ หน้าที่โยมคือกลับไปเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมตั้งแต่บวกลบคูณหารมาคณิตศาสตร์ชั้นสูงแล้วถึงจะเข้าใจของเขาได้ ดังนั้นหน้าที่เราต้องการมีญาณหยั่งรู้ปุ๊บกลับมา เข้าปฐมฌานทุติยฌาน เข้าปฐมฌานทำยังไงฝึกละอกุศลสร้างวิตกวิจารปิติสุขทำตรงนี้ให้ได้ปุ๊บได้เหตุปัจจัยตรงนี้ พระเจ้าบอกเธอจะเห็นเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนนะ ดังนั้นในธรรมะที่เรายังไม่รู้เฉพาะตนเราก็มาเพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมที่พอจะรู้เฉพาะตนได้ นะเมื่อเพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมตรงนี้เริ่มมีความเชื่อแล้วเริ่มศรัทธาเอ๊ะ คนนี้ไม่พูดเพ้อเจ้อคนคนนี้ไม่พูดเล่นแน่นอน พูดอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นเหตุเป็นผลทั้งหมดเลยนะดังนั้นในสิ่งที่ท่านพูดแล้วเรายังรู้ไม่ถึงเราก็จะเริ่มมีศรัทธาว่า มันพอจะเป็นจริงได้แต่เรายังตรวจไม่ได้ไม่เป็นไรเราวางไว้ก่อนอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วครับผมคงต้องไปเริ่มนั่งฌานเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆขอบพระคุณครับ